ชื่ออะไรอ่ะ
ถามชื่อหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
มีลูก
มีรูรูอะไรจ๊ะ
ลูบี้
รูบี้ซะด้วยตัวแค่เนี้ยบี้ใช่เหรอ อะอย่างนี้พี่อยากจะร้องเกี้ยวร้องเกี้ยวกับพี่ได้ไหม
ได้จ้ะ
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
อ๋อกินอะไรเหล่าเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
โอ้ยกินอะไรเหล่าเธอถึงได้ดีแสนดี
กินไข่เข้าไป
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่กินแกงขี้เหล็ก
อ๋อ
หยุด ชาตรี ที่รักเราคงรักกันไม่ได้
เพราะว่าจังใด
พ่อแม่มึงเป็นกะหรี่
อะไร
เป็นไงล่ะแม่เอาเด็กๆเล่นแม่เลยไหมล่ะ
เด็กระแวง ปากร้ายแต่เด็ก
ระแวงไปหมด
เดี๋ยว
จริงไหมล่ะแม่มึงเป็นกะหรี่จริงไหมล่ะ
บ้าเหรอแม่กูเลิกแล้ว
แม่มึงเป็นอะไร
ฮะ
แล้วแม่มึงเป็นอะไร
ขายกะหรี่พับ อยู่สระบุรี
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
มึงไปนั่งเถอะ เก็บฟันไม่ขึ้นเถอะมึงอะ ถ้างั้นผมขอเชิญผู้สูงอายุครับ
หาแม่มึงเลย
ผมก็พูดเล่นแหม
เล่นตัวซะด้วย
ผมและชอบจริงๆพวกประสบการณ์เยอะเนี่ย ผมขอร้องชมได้ไหมฮะ
ลอง
ร้องชมนะครับ
ลองชม
ครับผม
คือจะชมอะไรอ่ะมันมีอะไรให้
ชมทุกอย่างในตัวคุณเลยครับ จะพิสดู เลือนลาง แม่ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ใหญ่กว่าเด็กกำลังพอเหมาะพอเหมาะ เหมือนหลอนตาลที่เขาเฉาะทั้งหน้าเจาะออเจีย หน้า แม่ยาวเหมือนดังเกีย ช่างงามนักเป็นนัก นะ
สวย
สวยไหม
ใกล้จะสวยแล้ว
จะดูจมูก
ขอบใจ
แม่ก็โด่ง
โอ้
เหมือนจอมปลวก ทั้งสวยสะดวกงามเสด็จคอแม่ยาวเหมือนดังเป็ด ช่างงามนักเป็นหนัก นะ
ใกล้แล้วใกล้จะสวยแล้ว
ยังเนี่ย
แต่ดูปาก แม่ก็บางมันลางหมู แต่ดูฟัน ไหนยิงฟัน แม่ก็เหลืองอลามเหลืองเป็นธรรมชาติเหลืองโดยไม่ต้องเลี่ยมเหลืองอย่างนี้เขาเรียกเหลืองขี้ฟัน
ทำไมอะ
นี่เถียงไม่เกรงใจ
นี่มึงเอาครูมาด่าโดยเฉพาะเลยใช่ไหมไอ้เต๋า
อะไร
ก็สวย
ผม หาจุดสวยอยู่ครับ
ตรงไหนอะครูสวยตรงไหนที่มึงพูดมาหน้ามันหมา
ใจเย็นก่อน
หาอยู่ครับ
โดนตีเนี่ย
เอ๊ะ
ใจเย็นครับ
โดนมึงไปเอาโดน